History Information Technology ตอนที่ 1 ประวัติ Search Engine อันดับหนึ่งและตลอดกาลที่มีนามว่า Google สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Story World โลกแห่งการเล่าเรื่องนะครับ ในวันนี้คุณอยู่กับผมแต๊งจาก YouTube Channel Story World ในรายการ History Information Technology หรือ History IT ครับสำหรับในวันนี้ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติ Search Engine อันดับหนึ่งและตลอดกาลที่มีนามว่า Google มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมที่จะรับฟังกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ บริษัท Google เป็นบริษัทเทคโนโลยีข้ามชาติที่เชี่ยวชาญด้านบริการและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต และเป็นหนึ่งใน 5 บริษัทเทคโนโลยีที่เป็นเสาหลักของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะประกอบไปด้วย Google Amazon Apple Meta และ Microsoft ครับ ซึ่ง Google ก่อตั้งโดยเซอร์เกย์ บริน และลารี เพจ สองนักศึกษาปริญญาเอกสาขา Computer Science จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด หรือ Stanford University โดยในเดือนมกราคม ปีคริสต์ศักราช 1996 ทั้งคู่ได้เริ่มต้นค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีจักรกลค้นหา หรือที่เรียกกันว่า Search Engine แต่ในสมัยนั้นถูกเรียกว่า Backrub ซึ่งแปลว่าความสามารถอันพิเศษที่จะสามารถเข้าไปวิเคราะห์ Backlink ได้ ซึ่ง Backlink เป็นสิ่งที่จะเชื่อมต่อไปยังเว็บไซต์ต่างๆได้ครับ โดยในช่วงแรกๆนั้นการทำงานของทั้งคู่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะขาดปัจจัยทางด้านทุนทรัพย์ เหมือนกับเด็กนักศึกษาทั่วไป เมื่อเวลาผ่านไปปรากฏว่าเทคโนโลยี Backrub เริ่มกลับมามีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น เพราะระบบจักรกลค้นหาหรือ Search Engine ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆในสมัยนั้นครับ จนถึงวันที่ 4 กันยายน คริสต์ศักราช 1998 หรือพุทธศักราช 2541 Google ก็ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ แต่วันเปิดตัวบริษัทคือวันที่ 27 กันยายนในปีเดียวกันครับ ทำให้วันที่ 27 กันยายนของทุกปี เป็นวันเฉลิมฉลองวันครบรอบของ Google ครับ ถัดมาเรามาดูที่ชื่อของ Google กันดีกว่าครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าเว็บไซต์ประเภทเดียวกับ Google หรือเว็บไซต์ประเภท Search Engine เนี่ย ในอดีตจะเรียกว่า Backrub ซึ่งแปลว่าความสามารถอันพิเศษที่จะสามารถเข้าไปวิเคราะห์ Backlink ได้ แต่ Larry Page CEO คนแรกของ Google ต้องการชื่อใหม่ที่เรียกง่ายๆนะครับ พวกเขาและทีมวิจัยได้คิดชื่อต่างๆมากมายจนไอเดียสุดท้ายคือ Googol ซึ่งสะกดด้วย GOOGOL ซึ่ง Googol แปลว่า 10 ยกกำลัง 100 หรือถ้าจะเขียนจะต้องเขียนด้วยเลข 1 และตามด้วย 0 อีก 100 ตัวครับ แล้วคุณผู้ฟังทราบกันไหมครับ ว่าจาก Google กลายเป็น Google ได้อย่างไร ในตอนนั้นนะครับ Larry Page CEO คนแรกของ Google ได้ไปจดทะเบียนโดเมนเว็บไซต์ผิดครับ ทำให้จาก Google กลายเป็น Google ครับ ถัดมาเรามาดูที่สำนักงานแห่งแรกของ Google กันดีกว่าครับ สำนักงานแห่งแรกของบริษัท Google ตั้งอยู่ที่โรงจอดรถในเมโลพาร์ค รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในช่วงแรกอัลกอริทึมเครื่องมือค้นหาของ Google ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าคู่แข่งหลายเจ้า และกลายเป็นเครื่องมือค้นหายอดนิยมบนอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว โดยในช่วงนี้นะครับ นิตยสาร PC Magazine ได้จัดอันดับให้ Google เป็นหนึ่งในสุดยอดเว็บไซต์ที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกครับ โดยมีผู้ร่วมสนใจลงทุนเป็นเงินสูงถึง 25 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ จาก 2 นักลงทุนคือ ไมค์ มอริก และจอห์น ดอร์ มานั่งอยู่ในคณะกรรมการหรือบอร์ดบริหาร พร้อมกับเม็ดเงินลงทุนจำนวนมาก และในปีเดียวกันนี้ก็เป็นปีครบรอบ 1 ปีของ Google ในตอนนั้น Google มีพนักงาน 39 คน มีผู้เข้ามาใช้บริการสูงถึง 3 ล้านครั้งต่อวัน ปีถัดมาก็เพิ่มเป็น 60 ล้านครั้งต่อวัน ซึ่งในปัจจุบัน Google สามารถครองตลาด Search Engine ไว้ได้ถึง 22.48% เลยนะครับ มีการนำ Ads หรือโฆษณามาอยู่ในหน้าค้นหา มีการขยายบริษัทไปยังประเทศต่างๆ เช่น ประเทศอิตาลี ประเทศสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ ประเทศญี่ปุ่นและจีน ต่อมามีการเพิ่มพนักงานอีกหลายร้อยคน ซึ่งแต่ละคนก็มีแต่หัวกะทิทั้งนั้นเลยครับ ถัดมานะครับผมจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์ของบริษัท Google ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแบบคร่าวๆนะครับ ในปีพุทธศักราช 2547 หรือคริสต์ศักราช 2004 Gmail พัฒนาโดยพนักงานของ Google ที่ชื่อว่า Paul Buchheit โดยใช้ภาษา Ajax เป็นภาษาที่ใช้ในการพัฒนาเว็บรุ่น 2.0 และได้มีการเรียกใช้คุณสมบัติของ JavaScript ด้วยครับ Gmail เปิดตัวเมื่อวันศุกร์ที่ 1 เมษายน ในปีเดียวกัน ซึ่งในวันที่ 1 เมษายนก็เป็นวัน April Fool Day ครับ และในปีเดียวกันนี้นะครับ ก็ได้เปิดตัวบริการใหม่ที่เกี่ยวกับการค้นหารูปภาพ ซึ่งก็คือ Picasa ซึ่งปัจจุบันก็คือ Google Photo ครับ ถัดมานะครับเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปีถัดไปครับ 2005 หรือพุทธศักราช 2548 ก็ได้เปิดตัว Google Map ถัดไปครับ เมื่อวันที่ 28 เมษายน ปีถัดไปครับ 2006 ก็ได้เปิดตัว Google Translate หรือ Google แปลภาษาครับ ถัดมาเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2549 หรือคริสต์ศักราช 2006 Google ก็ได้เข้าซื้อกิจการของ YouTube เป็นเงิน 1.65 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ถัดมาเมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2555 ก็ได้เปิดตัว Google Drive ต่อมาเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2560 หรือคริสต์ศักราช 2017 ก็ได้เปิดตัว Google Meet และนี่คือไทม์ไลน์ของผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Google เท่าที่ผมจะหาได้และเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ถัดมาเรามาดูที่โลโก้ของบริษัท Google กันดีกว่าครับ โลโก้แรกของ Google นะครับ ใช้อย่างเป็นทางการในปีคริสต์ศักราช 1998 และได้ใช้โลโก้แรกในตอนที่ 2 ผู้ก่อตั้งอย่างเซอร์เกย์ บริน และลารี เพจ ยังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดครับ โลโก้แรกใช้ได้ไม่ถึง 1 เดือน ก็เปลี่ยนหลังจากเปิดตัวบริษัท พร้อมโลโก้เวอร์ชั่นแรกไปไม่นาน ทาง Google ก็ได้ปรับเปลี่ยนหน้าตาของโลโก้อีกครั้ง โดยได้ใส่ตัว doodle เข้าไปตรงกลางตัว O สีเหลือง หลังจากทีมงานของ Google ได้ไปเข้าร่วมเทศกาล Burning Man ครับ แต่ให้หลังเพียง 1 เดือนก็เปลี่ยนอีกแล้วครับ ในเดือนกันยายนปีคริสต์ศักราช 1998 Google ก็ได้เปลี่ยนโลโก้อีกครั้ง เนื่องจากครั้งนี้เป็นเวอร์ชันทดลอง หรือเวอร์ชันเบต้าเป็นครั้งแรกสู่สายตาชาวโลกครับ ถัดมาจากนั้น 1 ปีครับ ในปีคริสต์ศักราช 1999 Google ก็ได้ออกแบบโลโก้ใหม่ และใช้นานถึง 11 ปี ครั้งนี้เป็นการออกแบบโลโก้ครั้งใหม่ของ Google เพราะบริการของ Google ได้ผ่านระยะการทดลองและได้ขยายบริการออกไปทั่วโลกแล้ว แต่ถึงที่สุดก็ยังไม่ทิ้งความขี้เล่นและความสนุกสนานตามตัวตนของบริษัทด้วยครับ ถัดมาในปีพุทธศักราช 2553 หรือคริสต์ศักราช 2010 Google ก็ได้เปลี่ยนโลโก้อีกครั้ง เพราะเข้าสู่ทศวรรษที่ 2010 Google ปรับเปลี่ยนหน้าตาของโลโก้ใหม่อีกครั้ง โดยรอบนี้ทำให้โลโก้ดูสว่างและลดลูกเล่นเงาที่อยู่ด้านหลังตัวอักษรด้วยครับ ถัดมาเมื่อปีคริสต์ศักราช 2013 รอบนี้ Google ปรับโลโก้อีกครั้ง โดยลดความนูนและเงาออกไปจากโลโก้ก่อนหน้า ทำให้กลายเป็นโลโก้ในเวอร์ชันนี้ครับ ถัดมาอีก 2 ปีครับ ในปีคริสต์ศักราช 2015 โลโก้นี้ถือเป็นโลโก้ฉบับปัจจุบัน และเป็นโลโก้ที่แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างของ Google ครับ เนื่องจากในช่วงนั้น Google มีการปรับโครงสร้างพนักงาน โครงสร้างบริษัทใหม่ โดยการตั้ง Alphabet ขึ้นเป็นบริษัทแม่ครับ และนี่คือประวัติทั้งหมดของ Google Search Engine อันดับหนึ่งและตลอดกาลครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube Story World ด้วยนะครับ หากมีข้อมูลส่วนใดผิดพลาด หรือตกหล่นประการใด ผมต้องกราบขออภัยท่านมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแต๊งจาก YouTube Channel Story World ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ